รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ DPU Music Station ค่ะ
รายการที่นำสาระดีๆมาเสนอท่านผู้ชมค่ะ
หมิวค่ะ
จอยค่ะ นี่คุณหมิวคุณรู้ไหมว่าตอนนี้อะไรที่เป็นประเด็นฮอตฮิตที่สุดคะ
ไม่รู้ว่าอะไรฉันเพิ่งไปวิปัสสนามา
โอ้ยตายแล้วคุณนี่เชยมากๆ รู้จักไหมน้ำตาแม่
เหมือนจะเคยได้ยินนะจอย
อ่าแน่คุณขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ
เหมือนเหมือนคุ้นๆอ่ะ
นี่เขาน่าพิเศษตรงที่ว่ามีนักแสดงวัยรุ่น3คนนะ เขาทำ MV เพลงนี้ขึ้นมา สร้างจากเรื่องจริงด้วยค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้แล้วต้องกลับไปดูแล้ว
อ่าแน่อยากดูแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่อ่ะ
โอ้โห รายการเราไม่พลาดค่ะวันนี้ รู้ไหมทำไม
อย่าบอกนะว่าเขามาที่รายการเรา
ถ้าอยากรู้นะคะ ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DPU Music Station นะคะ วันนี้นะคะเราจับประเด็นกระแสที่เป็นที่โด่งดังกันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook
YouTube ค่ะ แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆนะคะ คือถ้าเกิดใครไม่รู้ ไม่ได้ดู MV นี้ถือว่าเชยมากๆ ตกกระแสมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ยอดคนดูนี่โอ้โห พุ่งเป็นล้านคนเลยนะคะ ภายในไม่กี่วันนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้มีแขกรับเชิญที่พิเศษถือว่าพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังโด่งดังนะคะ อยู่ในตอนนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นหน้าตาดีทั้ง3คนใช่ไหมคะคุณหมิว
ใช่ค่ะ แล้วก็ความสามารถที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ได้นั่งอยู่กับทั้ง3คนนี้แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง3คนด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห นับว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่พวกคุณทั้ง3คนนะคะ ให้เกียรติมาในรายการของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามี MV นี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะทำไมถึงออกมาเป็น MV นี้ได้อะค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกเราถ่าย MV นี้ก็คือถ่ายกันเล่นๆนะครับ
อืม
ก็ไปมีเพื่อนคือมะเหมี่ยวเขาไปลง YouTube บังเอิญว่าพอไปลง YouTube ปุ๊บแบบมีคนสนใจก็คือติดต่อมาว่าอยากให้เล่นแบบจริงๆจังๆก็คือแบบเพราะว่าตรงกับคอนเซ็ปต์ของคนที่เขาต้องการให้เราไปเล่นคือผู้กำกับใช่ครับผู้กำกับเขาต้องการให้เราไปเล่นก็เป็น
ค่ะ
MV เกี่ยวกับสะท้อนเกี่ยวกับภัยสังคมนำเสนอในรูปแบบของเด็กวัยรุ่นที่ติดยาเสพติด
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะมากในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะถือได้ว่า
อืม
MV ของพวกคุณเนี่ยโด่งดังมากเลยนะคะถือว่าเป็นที่จับตามองนะคะ
ใช่ ก็ดีใจเหมือนกันครับที่คนให้ความสนใจเยอะมากเพียงแค่ลงไม่กี่วันเองอะครับ
ค่ะค่ะแล้วเป็นไงกันบ้างคะสำหรับ character นะคะใน MV เพลงนี้ของแต่ละคนค่ะคุณมะเหมี่ยวค่ะ
ค่ะ มะเหมี่ยวนะคะรับบทเป็นแม่แสงล่าค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แต่ตัวจริงสวยมากเลยนะคะเนี่ย
สวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืมใช่
รับบทเป็นแม่ซึ่งเป็นแม่ของซินใน MV นี้ค่ะ
อ่าใช่ครับ
อืม ค่ะ
ก็ผมครับรับเด็กเป็นเด็กอะครับเป็นต่อคือ
คุณซินค่ะ ค่ะ
character คือจะชัดเจนในเรื่องของเป็นเด็กติดยาเสพติดคือ
เด็กหนุ่มวัยรุ่น
ใช่เด็กหนุ่มวัยรุ่น่คือ
ใช
ใช่ค่ะ
จะเรื่องนี้ก็คือจะมีสิ่งที่น่าสนใจคือเป็นเด็กบ้านนอกเข้ามาเรียนในกรุงเทพแล้วก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่เรายังไม่ชินกับสภาพแวดล้อมที่ใหม่ๆแล้วก็ผู้คนที่ใหม่แล้วก็การเรียนรู้ของเรามันยังมีมุมมองที่แคบลงในเรื่องของแบบเราอยู่บ้านนอกมาแต่พอเรามาอยู่กรุงเทพปุ๊บแบบเราเจอ
อืม ใช่
แสงสีใช่อย่างที่คนทราบแสงสี
แสงสี โอ้โหคุณหมิว
มีเที่ยวผับมีแบบอย่างที่คือแบบไม่ดูดบุหรี่ผมก็ต้องมาดูดบุหรี่อย่างที่ไม่เคยเที่ยวในผับก็ต้องเที่ยวผับแบบคือเหมือนเป็นกระแสเป็นความนิยมของแบบถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้มันเชยนะมันไม่เท่อะแบบนี้ก็แบบพอปุ๊บลองไปก็เกิดเป็นภาวะต่างๆเกิดขึ้นติดยา
อื ม ค่ะ อื ม ค่ะ
จุดจบเหมือนใน
ค่ะ
MV เลยครับ
โอ้โหค่ะและคนสุดท้ายนะคะสาวสวยของเราค่ะน้องดิวค่ะ
ค่ะ ดิวนะคะก็ในเรื่องก็รับบทเป็นดิวนะคะเป็นแฟนของเป็นต่อค่ะก็
ค่ะ
character ในบทนี้ก็คือเป็นแบบสาวใสๆค่ะ
ใช่ครับ
ก็มีแบบมีรักในวัยเรียนชอบช้อปปิ้งชอบเที่ยวค่ะ
ไม่ค่อยจะสนใจเรียนเท่าไหร่เนาะ
ถ่ายรูปใช่ไหมคะเห็นใน MV ใช่
ใช่ถ่าย
สนใจค่ะ
ไหมคะคุณหมิว
ใช่จะแบบเวลาเรามาเรียนเราก็แบบมาเพื่อขั้นเวลาเรียนมานั่งถ่ายรูปบ้างมานั่งแบบเออฟังเพลงกินขนมกินข้าวเสร็จก็กลับหอเลยแบบไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรเลย
อืม ค่ะ นึกถึงตัวเองตอนสมัยเรียนเลยนะคะคุณหมิว
โอ้ยคงนานมาแล้วนานมาแล้ว
อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
อย่าบอกเขา
ค่ะ
คงนึกกลับ
ครับเดี๋ยวเขารู้
คงนึกย้อนกลับไปอีกประมาณ10 กว่าปีสมัยเรียน
โอ้โห
โอ้
แต่ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับยังสาวอยู่
ยังสาวอยู่นะคะ โอ้ยคุณหมิวฉันไม่ไหวแล้วล่ะค่ะฟังจากที่แบบทั้งสามท่านกล่าวมาอยากจะแบบดู MV นั้นอีกรอบอะค่ะ
เอาวันนี้ทางรายการมี MV มาให้ดูด้วยเหรอครับ
โอ้โหแน่นอน
ใช่
โอ้ย
แน่นอนระดับรายการเราแล้ว
ค่ะเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษเล็กๆนะคะ เราไปชมกันเลยดีกว่า
อายนะเนี่ยอายแบบ
ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ MV น้ำตาแม่ค่ะ
ไหมคะคุณหมิว ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ
หยาดเหงื่อท่วมตัว ท่วมหัวโสมกาย เหงื่อที่รินไหล คือแรงงานที่ทนทำกิน ส่งเจ้าเล่าเรียนให้ภาคเพียรให้ทุกทุกสิ่ง ถึงตัวจะกิน ไม่ค่อยอิ่มก็ขอให้ลูกสบาย ทนหาบของขายเหงื่อท่วมกายไม่เคยจะท้อ ถึงแดดจะเผาจะร้อนเพียงใดไม่เคยจะลา เก็บเงินค่าเทอมส่งเจ้าเรียนให้มีการศึกษา ค่าน้ำประปา รวมทั้งค่าไฟใกล้มาสิ้นเดือน ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว คบเพื่อนเลวมั่วสุมเสพของมึนเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบขาดเมื่อครั้งลงแดง ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว คบเพื่อนเลวมั่วสุมเสพของมึนเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบขาดเมื่อครั้งลงแดง หมดความหวังหมดพลังที่จะขวนขวาย กอด กชายน้ำตาไหลโรยแรงอ่อนล้า แทบสิ้นตัวสิ้นกำลังหมดความแข็งแกร่ง แม่สิ้นแรงเมื่อเจ้าสิ้นลมล้มไปต่อหน้า เจ้าจากไปแล้วใครเล่าใครจะอยู่กับแม่ ดังฝนหล่นพรำน้ำตาแม่ไหล แทบเป็นสายเลือด
สังคมปัจจุบัน มีความก้าวหน้าทันสมัยมากกว่าแต่ก่อน แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่มาพร้อมกับความทันสมัย ก็คือภัยอันตรายซึ่งมีมากมายหลากหลายรูปแบบ อย่างที่เราเห็นกันทุกวันในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สื่อนำเสนอออกมา ให้ผู้คนคิดและดูไว้เป็นอุทาหรณ์ การดำเนินชีวิตของคนเราก็เหมือนกันครับ จะต้องคิดก่อนทำเสมอ ไม่ใช่ทำตามอารมณ์ของตนเอง คิดถึงผลลัพธ์จากการกระทำ คิดถึงครอบครัวเป็นหลัก ดัง MV เรื่องนี้ เป็นต่อเลือกที่จะเดินทางในทางแห่งความมืด ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ เขาพบกับจุดจบอย่างที่ไม่มีใครต้องการ สุดท้ายนี้อยากฝากถึงคนที่ตัดสินใจในทางที่ผิด ให้กลับตัวกลับใจทุกๆคน อย่างไรก็ตาม สังคมพร้อมที่จะให้อภัยเสมอ ผมเชื่อว่าคนเราเมื่อคิดดีทำดี สิ่งที่ดีๆจะย้อนกลับมาสู่ตนแน่นอนครับ
ค่ะจากบทบาทการแสดงใน MV เพลงน้ำตาแม่นะคะเราอยากจะทราบว่าน้องๆเนี่ยนะคะได้ข้อคิดอะไรบ้างคะจากการแสดง MV ในครั้งนี้ค่ะ
ของมะเหมี่ยวเองนะคะมะเหมี่ยวรับบทเป็นแม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใน MV นี้ยอมรับว่ายากมากเพราะเหมี่ยวเองก็ไม่ใช่แม่คน
ใช่ค่ะ
การที่จะสื่ออารมณ์ออกมาให้เหมือนคนเป็นแม่เพื่อให้
อืม
คนดูเนี่ยเข้าถึงอารมณ์นั้นน่ะ
อืม
คือยอมรับว่ายากมากจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งผู้กำกับเนี่ยถ้าไม่ดีจริงอารมณ์ไม่ได้จริงไม่สั่ง คัด
ค่ะ
แล้วใน MV เนี่ยสั่งคัดได้แต่ในชีวิตจริงมะเหมี่ยวคิดว่า มันไม่สามารถทำได้ค่ะใช่ค่ะซึ่งก่อนที่จะทำอะไรก็
มัน ใช่ค่ะ
อยากจะให้
คิดไตร่ตรองให้ดีดูก่อนใช่ไหมคะ
ใช่อยากจะให้เยาวชนทุกคนคิดก่อนที่จะทำอะไรซึ่งนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ก็ยังดีเพราะว่ากว่าที่เขาจะเลี้ยงเรามาให้โตได้ขนาดเนี้ยมันยากและลำบากมากเขาต้องเหนื่อยมากขนาดไหนเพื่อทุ่มเทที่อยากจะเลี้ยงลูกคนหนึ่งให้เป็นคนดี
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มะเหมี่ยวก็
ค่ะ
ยากมากจริงๆค่ะแล้วคือเข้าใจเลยว่าความเป็นแม่เนี่ย หัวอกคนเป็นแม่เนี่ยมันรู้สึกขนาดไหน
เรียกได้ว่า ค่ะเรียกได้ว่าเข้าถึงอารมณ์กันเลยจริงๆนะคะ
จริงๆค่ะ ใช่
ค่ะแล้วคุณซินล่ะคะกับบทบาทของเด็กวัยรุ่นที่ติดยาเสพติดค่ะ
ครับก็ ในอยากจะฝากข้อคิดใช่ไหมครับข้อคิดที่ได้จากการเล่นละครเรื่องนี้คือแบบ เด็กที่ติดยาเสพติดใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเป็นบางครั้งเหมือนมองเหมือนสังคมเขาประณามหรือว่ามองข้าม
ใช่ค่ะ
เด็กพวกนี้ไปแต่ในความเป็นจริงแล้วคือเขายังมีมุมมองที่แบบบางคนอาจจะตั้งใจที่ติดยาเสพติดแต่บางคนอาจจะไม่
ใช่ถูก
อืม
ตั้งใจมันอยู่ที่เจตนาของแต่ละคนแต่ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ลองยังไม่หลงทางผิดเดินทางมืดในการติดยาเสพติดคืออย่าลองเด็ดขาดเพราะว่าผลที่ตอบมาก็คือว่าคือ
ค่ะ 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 อืม
มันน้อยมากบางคนที่จะโชคดีอาจจะกลับตัวกลับใจแล้วก็สามารถที่จะเลิกมันได้แต่บางคนคือที่ไม่สามารถจะเลิกได้ก็คือชีวิตจุดจบก็คือเหมือนใน
อืม ค่ะ
MV เรื่องนี้เลย
โอ้โห
ใช่
ถ้าเราตายไปแล้วใครคนที่อยู่ด้านหลังเราครอบครัวเราพ่อแม่เราญาติพี่น้องทุกอย่างคือทุกคนกว่าจะโตมาได้เหมือนที่คุณมะเหมี่ยวบอกเมื่อกี้ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
กว่าจะเลี้ยงลูกของเราอ่ะโตขึ้นมาในแต่ละคนอ่ะคือมันต้องใช้เวลาต้องสิ้นเปลืองอะไรทุกอย่างแต่แม่ก็ไม่เคยคิดจะแบบพูดถึงเรื่องนั้นแต่ที่พูดถึงก็คือความรักที่แม่มีต่อลูกถ้าลูกตายไปแล้วแม่จะอยู่ยังไงแม่จะเสียใจขนาดไหน
ยากมาก ไม่ไม่
ค่ะ
ใช่เพราะว่าลูกเหมือนที่ก็บอกเหมือนแก้วตาดวงใจของแม่เลยก็ว่าได้ใช่ครับ
อืมใช่ค่ะคือความหวังของแม่เลยนะคะ
ลูกเหมือนเป็นความหวัง
ก็คือยาเสพติดมันไม่ใช่ทางออกของปัญหานั่นเอง
ใช่
ใช่
นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ยาเสพติดมันไม่ใช่ทางออกของปัญหาเรามีอะไรคือน่าจะปรึกษาพ่อแม่และใช่ผู้ใหญ่มากกว่าอืมใช่ครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้อย่าคิดลองติดยาเสพติดอย่า
ผู้ใหญ่มากกว่าที่จะ ปรึกษาคนอื่น
คิดแม้แต่จะไปลองหรือว่าตามค่านิยมของสิ่ง
สังคม
เหล่านี้ใช่ครับ
ค่ะแล้วน้องดิวล่ะคะได้เขาคิดอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับดิวนะคะก็ในเรื่องนี้ได้รับบทเป็นแฟนของเป็นต่อนะคะเป็
ค่ะ
ค่ะ
นเด็กผู้หญิงที่
ไม่สนใจการเรียน
ค่ะไม่สนใจกันในการเรียนชอบช้อปปิ้งชอบเที่ยวเป็นหลักนะคะพอมาที่มอมาที่มหาลัยเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาเล่นไปวันๆนะคะเข้า
มันไม่ค่อย
ค่ะ
ห้องเรียนไปวันๆ
ตั้งใจเรียน
ไม่ทำงานส่งรอ
ค่ะ
คือลืมหน้าที่หลักของนักศึกษา
ใช่
ใช่
ไป
ใช่ก็รอเวลาว่าเมื่อไหร่จะเลิกเรียนแล้วไปช้อปปิ้งกับเพื่อนโดยที่เราไม่สนใจ
ค่ะ
เราลืมหน้าที่ของเรา
ไม่ ใช่ค่ะ
ว่าหน้าที่ของเราคือต้องมาเรียนตั้งใจเรียนก็ทำความฝันของเราให้สำเร็จ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คือ ต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยภูมิใจในตัวเรามากที่สุด
อืม
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากไว้นะคะ
ขอสื่อตรงนี้ใน ละครดี
ค่ะ
ค่ะ
เลย
ถ้าเกิดทุกคนวัยรุ่นเยาวชนทุกคนไม่สนใจในหน้าที่ของเรานะคะอนาคตของชาติจะเป็นยังไงต่อไปนะคะก็อยากจะฝาก
ใช่ค่ะ
ใช่
ไว้ด้วยนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
ถือเป็นข้อคิดดีๆที่น้องดิวฝากไว้นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอฝากไว้กับเยาวชนทุกท่านนะคะโอ้โหแต่ว่าเอ็มพูดถึง MV เพลงนี้ที่ไรนี่ก็
อืมขนลุกไปเลย
นะคะรู้สึก ใช่ค่ะเยี่ยมมากค่ะก็อยากจะขอเป็นตัวแทนนะคะทุกคนนะคะกล่าวชมนะคะน้องๆทั้ง3คนนะคะที่มีความคิดไอเดียดีๆใช่ไหมคะคุณหมิว
ใช่แล้วก็คือเอา
เวลาใช่ค่ะ
ไอเดียดีๆใช้เวลาว่างได้เกิดประโยชน์ค่ะ
ใช่ ใช้เวลาว่างให้เกิด
ใช่ค่ะ
ใช้โซเชียล
ประโยชน์
ค่ะ
เน็ตเวิร์กให้
ในทางที่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะเอาละค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ การพูดคุยนะคะกับ3คนดังนะคะที่ดังในตอนนี้มากๆเลยค่ะแล้วก็ผ่านไปแล้วกับ
การพูดคุย
MV เพลงฮอตๆนะคะคุณหมิว
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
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 และพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย